สวัสดีครับ ครอบครัวหนึ่งที่เมืองไทย เธอวันนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อทำข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวอีกแล้วโอ้โหทำอย่างอื่นได้อะตัดกลับไปที่ครอบครัวที่อเมริกา เธอวันนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อทำข้าวไข่เจียว โอ้โหทำข้าวไข่เจียวด้วยเหรอวันนี้ไฮโซอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะที่รัก อันนี้คือตลกร้ายเลยนะครับ ที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศสหรัฐอเมริกาณตอนนี้นะครับ เพื่อนๆที่เมืองไทยจงภูมิใจนะครับว่ากำลังบริโภคไข่ที่ถูกมากๆนะครับ เพราะอเมริกาตอนนี้ไข่แพงมากๆ เมื่อวานพาดหัวข่าวกันหลายเว็บเศรษฐกิจเลยนะครับ โดยเฉพาะ CNN นะฮะ โอ้โห จั่วหัวตัวเบ้อเร่อเลย บอกว่าราคาไข่ไก่ที่อเมริกานะครับ ตอนนี้พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับ ไม่เคยแพงขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ เหตุผลมันคือเกิดภาวะของการช็อกอุปทานเลยครับ ที่อเมริกานะครับเกิดโรคไข้หวัดนกที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับฆ่าชีวิตนกไปแล้วกว่า 50 ล้านตัวในสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึงไก่ด้วย อันนี้เป็นสถิติตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ และด้วยเหตุนี้แหละครับ ราคาไข่ขายปลีกจึงเพิ่มมากขึ้นกว่าสินค้าอื่นๆนะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงไม่กี่เดือนมานี้ ถ้าวัดเป็นตัวเลขนะครับจากเดือนที่แล้วเพิ่มขึ้นมา 11.1% นะครับและ 59% ครับราคาไข่ไก่ที่เพิ่มขึ้นมาต่อปีนะฮะราคาไข่ไก่ว่าแพงแล้วเจอข่าวร้ายอีกข่าวหนึ่ง S&P เตือนครับหนี้โลกกำลังพุ่งสูงถึง 366% นะครับซึ่งเสี่ยงวิกฤตครั้งต่อไปนะฮะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้รัฐบาลหนี้ครัวเรือนหนี้ธนาคารนี่รวมทั้งหมดเลยนะครับ300 กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โหโลกเรานี่หนี้กำลังจะบานปลายไปแบบไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนนะครับและซ้ำร้ายไปกว่านั้นเอาให้สุดครับเจเน็ต เยเลนนี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาแล้วครับออกมาบอกว่าอเมริกานั้นมีโอกาสสูงที่จะผิดนัดชำระหนี้ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ โอ้โห เต็มเต็มฮะ เต็มคาราเบล มีแต่ข่าวร้ายครับ ตายแล้วตลาดหุ้นไม่น่ารอด อ้าวเฮ้ย อะไรกันนี่ 3 ดัชนีบวกหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะ NASDAQ ครับ แรงต่อเนื่องนี่บวกมา 6 วันติดแล้วนะครับสำหรับ NASDAQ เอาละครับ เทคโนโลยีจะตกรถกันหรือเปล่าครับ Semiconductor เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับนำสุดเลย NASDAQ รองลงมาคือ S&P และ Dow Jones นะครับ นี่ไม่กลัวกันเลยนะครับเนี่ยนักลงทุนยังเข้าช้อนหุ้นต่อเนื่องนะครับ หุ้นที่ทำได้ดีที่สุดนะครับอลูมินาบวกไป 3.8%เลยนะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม Healthcare นะครับ ไม่พูดถึงเยอะนะครับ ยังล้าหลังกว่าหุ้นอื่นๆใน Healthcare หลายๆตัวนะครับ The Biggest Loser ครับ Northrop ลดลงไปถึง 5.4%เลยนะครับ เดี๋ยวไปว่ากันครับ Best Sector Consumer Discretionary บวกขึ้นไป 0.9%ครับ เกือบ 1%เลย sector นี้ก็เป็น sector Semiconductor Apple Microsoft นั่นแหละครับ Worst Sector Real Estate ลบ 0.6% นะครับ ส่วนกราฟนั้นนะฮะเปิดหัวมาขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็ลงมานึกว่าจะลงแบบติดลบเป็นวันแรกแล้วนะครับในรอบสัปดาห์ เอากลับกลายเป็นแบบขึ้นซะอย่างนั้นนะฮะนักลงทุนยังมองในแง่ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในส่วนของ Heat Map นะครับแต่เมื่อวานมีการประกาศไตรมาสกลุ่มหุ้นแบงก์ใหญ่ๆนะครับหุ้นธนาคารออกมาประกาศไตรมาสนะครับรวมถึง UNH ด้วยนะครับยักษ์ใหญ่ Healthcare เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการของ JP Morgan กันก่อนนะครับมาแล้วครับผลประกอบการของ JP Morgan นะครับโอ้โหเป็นตัวเลขที่สวยมากๆนะครับ JP Morgan ชนะความคาดหวังได้หมดเลยนะครับเกินเป้ามาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกำไรต่อหุ้นนะฮะเพิ่มขึ้นมาถึง 10% เลยครับรายปีนั้นเพิ่มไป 7.2 Revenue ครับรายได้เกินจากที่คาดไว้ถึง 38% นะครับถ้าเทียบเป็นรายปีก็โตประมาณ 54.6% เลยครับถึงจะมีวิกฤตการเงินนะครับแต่ JP Morgan หุ้นธนาคารอันดับหนึ่งก็ยังเอาตัวรอดได้แล้วครับและเอาตัวรอดได้ดีด้วยเข้าไปดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับการเปิดบัญชีการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับมีเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นกว่า 4% เลยนะครับถัดไปครับ Bank of America เป็นของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะ EPS กำไรต่อหุ้น in line ครับ เป๊ะๆเลย รายปีนั้นขึ้นมาแค่ 3.7% เท่านั้นนะครับ ก็สู้ JP Morgan ไม่ได้นะฮะ Revenue ครับ เกินมา 42% โอเคเลย โตขึ้นมา 50% มาดู Wells Fargo บ้างครับ อีกหนึ่งแบงก์ใหญ่กำไรต่อหุ้นนั้นเกินมา 6.3% นะครับทำได้เกินเป้าครับ แต่ว่ารายปีนั้นก็ลดลงครับ 51.4% นะครับ อันนี้เป็น EPS ที่เขาปรับไปแล้วนะครับ ส่วนรายได้ครับเกินมา 20% แล้วก็โตประมาณ 10% นะครับ ก็คือโตน้อยสุดเลยนะฮะในสำหรับแบงก์ใหญ่มาว่ากันถึง Big Healthcare อย่าง UNH บ้างนะครับ EPS ทำได้เกินเป้ามา 0.8% นะครับ รายปีก็เพิ่มขึ้นมา 19.2% ส่วน Revenue นะครับ เกินมา 1% รายปีก็โตประมาณ 12.3% นะครับ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานมีสูงถึง 26.2 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ หรือก็คือ 1.3 เท่าของรายได้สุทธินะครับ ไม่ธรรมดาบริษัทในเครือนะครับ Optum ครับทำรายได้ได้ดีมากๆนะครับ บริการเกี่ยวทางด้านสุขภาพนะครับ มีทั้งยา มีทั้ง solution นะครับ ใน transcript นะครับเขาบอกว่าตอนนี้นะฮะทิศทางของ UNH จะพยายามสร้างและทำทุกอย่างนะฮะให้ประชาชนนั้นเข้าถึงการดูแลสุขภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หมายความว่าเน้นในส่วนของแพลตฟอร์มมากขึ้น ให้มันฉลาดขึ้น เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ นี่คือทิศทางของปีนี้ที่โฟกัสเลยครับมาดู Heat Map กันครับก็ตลาดไปในทิศทางดีฮะก็บวกทั้ง 3 ดัชนีนะครับ กลุ่มเทคโนโลยีที่ทำได้ดีที่สุดในวันนี้นะครับ โอ้โห NVIDIA ไปอีกแล้วนะครับ ไม่รอแล้วนะ NVIDIA นะ168 เหรียญแล้วนะครับ Google ครับบวกมาได้ 1% นะครับ Amazon ไม่รอแล้วเหมือนกัน อุ๊ยจะร้อยแล้วนะ 8.12 นะครับ Tesla วันนี้ลดลงมานะครับเกือบ 1%แต่ว่า GM กับ Ford นี่หนักเลยนะครับ 4 กับ 5%เลยครับ Consumer Defensive วันนี้ก็ฟื้นตัวมาหน่อยครับ Target วันนี้แรงมากนะครับบวก 3.04 ครับรวมถึงหุ้นเครื่องดื่มอย่าง Monster ก็บวกขึ้นมา 2% Microsoft วันนี้บวกได้ขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ มาดูที่ Healthcare โอ้โห อะไรครับเนี่ย AbbVie เพิ่งทำคลิปบอกว่ารอที่ประมาณ 140 โอ้โห อย่าพึ่ง มีเพื่อนๆบางคนรอที่ 130 ด้วย AbbVie ครับ ฟื้นขึ้นมาได้เกือบ 1% นะฮะ มีคนช้อนขึ้นมานอกนั้นก็กระจายการลงทุนไปเหมือนกันครับ ในส่วนของ Healthcare และรวมถึง Healthcare Plans นะครับ ก็บวกกันยกเว้นกับ UNH ที่เมื่อกี้เราเห็นตัวเลขประจำไตรมาสแล้วนะครับ ก็เพิ่มขึ้นไม่ได้เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นที่คาดหวังกับหุ้น Healthcare อันดับ 2 ของตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ผิดกับแบงค์นะครับ เพื่อนๆดูฮะ โอ้โห เขียวอือเลยนะครับ 4 แบงค์หุ้นธนาคาร บวกกันทั้ง sector ย่อยเลยครับ สวนทางกับทางเครดิตนะครับ มาดูกลุ่ม Aerospace and Defense นี่ต้องบอกว่างานเริ่มจะงอกแล้วนะฮะจำได้ไหมครับ Northrop นะฮะ อยู่ตรงนี้ที่ลดไป 5.44% นะครับ Goldman Sachs นะครับ ตอนนี้ออกมา downgrade หุ้นใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RTX LMT และ NOC นะครับ ต้องบอกว่าหุ้นขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับ เริ่มเกิดการ downgrade แล้วครับ เพราะว่าจำได้ไหมฮะ ต้นคลิปมีการบอกว่าอเมริกามีโอกาสผิดนัดชำระหนี้สูงนะครับ และนั่นแหละฮะ ก็เป็นสาเหตุทำให้กังวลเรื่องงบประมาณกระทรวงกลาโหมนะครับ ว่าจะสามารถจัดสรรงบให้กับกลุ่มเหล่านี้ได้อีกหรือเปล่า อ้าวเพื่อนๆครับ watch list กันไว้นะครับ ใครที่คิดว่าหุ้นกลุ่มนี้ยังสูงอยู่ที่จับต้องไม่ได้นะฮะ ผมก็หนึ่งในนั้นแหละ เพิ่ม LMT ไม่ได้เลยนะครับ ปล่อย LMT ร้างมาตั้งนานแล้ว ไม่ได้ลงทุนเพิ่มเลยฮะ หุ้นเลยไม่โตเลย LMT ในช่วงที่สงครามจัดๆนะครับ เพราะว่าก็เสียดายราคาฮะ ได้ราคาตอนนี้ต่ำมากนะครับ ราคาค่าเฉลี่ย LMT ของผมอยู่ประมาณ100กว่าเท่านั้นเอง แต่มันก็ต้องทำใจแล้วครับ ถ้าอยากจะทำให้หุ้นเติบโตนะฮะ ก็จะต้องยอมในส่วนของที่ค่าเฉลี่ยสูงขึ้นนะฮะ ไม่งั้นหุ้นก็ไม่โตนะครับ แต่ผมมีความคิดว่ามัน late ไปแล้วครับ มันสายเกินไปนิดที่จะลงทุนในช่วงนี้ รอสงครามสงบหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง หรือว่าเนี่ยฮะโดน downgrade แบบนี้แหละ เดี๋ยวหุ้นก็ลงนะครับ ตลาดหุ้นอเมริกานั้นอ่อนไหวกับการอัปเกรด downgrade อยู่แล้วครับ แต่เอาจริง ๆ แล้วนะครับ การอัปเกรดหรือ downgrade เนี่ยนะครับ มันเป็นแบบระยะสั้นนะฮะ ถึงสั้นมากเลยครับ ไม่ค่อยคาดหวังอะไรกับตรงนี้เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังคือรอในส่วนของหุ้น tech กลับมานะฮะ ถ้าหุ้น tech กลับมาแน่นอนครับ กลุ่มนี้โดนแน่ ๆ ไม่น่ารอด ถ้าสงครามยังไม่มีอะไรที่มันรุนแรงขึ้นอีก ยังเป็นแบบสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ คนย้ายแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ก็รอเวลานั้นแหละครับ Real Estate นะครับก็ลดลงไปนะครับ Energy ก็ยังผสมผสานครับ เช่นเดียวกันกับ Basic Material ซึ่งดูดีกว่านิดนึงนะฮะ ส่วน Utilities ก็ลดลงครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า 5 วันที่ผ่านมานะครับที่ตลาดขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ สินทรัพย์หุ้นนะครับมีการโอนย้ายถ่ายเทกันไปทางไหนบ้างนะฮะ มาดูในส่วนของ 5 วันที่ผ่านมาครับเพื่อนๆเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสินทรัพย์นั้นโอนย้ายจาก sector ไหนไป sector ไหนบ้างนะครับ ชัดเลยฮะ Healthcare Aero Defense และก็ Consumer Defensive นี่ฮะตามหลักเลยเลยไหมฮะตามทฤษฎีเลยนะครับ กลุ่มที่ทำได้ดีทั้งนั้นเลยฮะของปีที่แล้วนี่แหละครับ มันคือตลาดหุ้นนะครับ ชัดมากเลยครับ ถ้าขึ้นสีแบบนี้ มาดูตัวจัดๆหน่อยครับ Microsoft ครับ ข่าวร้ายๆ ข่าวกังวลทำอะไรหุ้นอย่าง Microsoft ไม่ได้จริงๆครับ 5 วันที่ผ่านมานักลงทุนเข้าเก็บเกือบ 7% นะครับ และเช่นกันฮะ Semiconductor Nvidia กับ AMD NXP นะครับ นี่ก็เป็น Semiconductor เช่นกันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้พูดถึงแค่นั้นเอง แต่เป็นหุ้นดีหุ้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองทำการบ้านดู มีคนเข้าช้อน Semiconductor หนักเลยครับ สัปดาห์นี้ Google และ Facebook ก็เช่นกันนะครับ ประมาณ 5% เลยฮะ Disney ฟื้นแล้ว Netflix เริ่มมา และ Amazon ครับ รู้สึกว่าจะเด่นที่สุดเลยครับ 13.99 นะครับ Tesla ขึ้นมาแล้ว 8.26% นะครับ Energy ก็เริ่มซาซาแล้วนะฮะ Healthcare ลดลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมอยากให้จับตาดูเครื่องมือแพทย์ 2 ตัวนี้แหละครับ TMO กับ DHR ทำการบ้านก่อนได้เลยนะครับ ถ้าใครรอไม่ไหวนะฮะ บอกได้แค่ว่าเป็นหุ้นที่เก็บไว้ได้ยาวยันเกษียณแน่นอน confirm นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาปิดท้ายด้วยกลุ่มนี้ดีกว่าครับ Bank Diversify กลุ่มแบงก์ธนาคารที่ให้บริการหลากหลายนะครับ ทุกบริการเลยครับที่เราจะจินตนาการได้จากทางธนาคารนะครับ 4 ตัวนี้นะฮะเขาแข่งกันหนักมากนะครับ และก็ไม่มีแบงก์ไหนที่จะสอดแทรกขึ้นมาได้เลยนะครับ อยู่อย่างนี้นะฮะ4ตัวอย่างนี้มานานมากแล้วครับ วันนี้ไปเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าครับว่า 4 ตัวนี้นะฮะถ้าเราจะลงทุนนะครับจะลงทุนในหุ้นไหนดีนะฮะ4ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น 4 ตัวสำหรับสายปันผลเลยนะครับเก็บกินปันผลไปยาวๆเลย เดี๋ยววันนี้ไปดูเปรียบเทียบกันเลยครับ ซึ่งผมเอา JP Morgan เป็น base นะครับ เป็นผู้นำทางกลุ่มนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ JP Morgan Chase and Co ตัวย่อ JPM ราคาอยู่ที่ 143 ต่อหุ้น 1 ปีมานี้นะครับทำผลงานไปได้เกือบลบ 15% นะครับ 5 ปีที่ผ่านมาบวกไป 26.57% 10 ปีที่ผ่านมาบวกไป 207% นะครับ แล้วก็ Max นั้น 900% นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของถ้าทบปันผลนะฮะ จะทำกำไรให้ผู้ถือหุ้นเท่าไหร่กันแน่ แต่มาดูกราฟกันก่อนนะครับ PE ตอนนี้อยู่ที่ 11.64% นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มแบงก์เขาอยู่แล้วในช่วงวิกฤตแบบนี้ ยิวอยู่ที่เกือบ 3% ครับ 2.87 นะครับ ไม่เลวเลยทีเดียว 52 week range นะครับ ขึ้นมาเยอะแล้วอะเพื่อนๆทันกันไหมเอ่ย นี่ผมที่ลงทุนตรงที่พอร์ตช่องนั้นเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับ อยู่ประมาณสักตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของปันผลนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแข็งแกร่งหรือเปล่า เรตติ้งปันผลก็โอเคครับ ไม่เลวเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ได้แย่ โดยเฉพาะ A บวกในส่วนของความปลอดภัยทางด้านปันผลนะครับ มั่นใจได้ว่าสามารถจ่ายปันผลไหวนะครับ ไม่ลดไม่ตัดในเร็วๆนี้แน่นอน จริงหรือเปล่ามาเทียบกันดูยิวอยู่ที่เกือบ 3% อย่างที่ว่านะครับ ปีนึงก็จ่ายประมาณ 4 เหรียญต่อหุ้นนะครับ Payout Ratio ฮะ 33.78% นะครับ ยังเหลือๆเลยนะฮะ 5 ปีที่ผ่านมานี้เป็นตัวเลขเกิน 10% นะครับ ตรงแก๊ปเลย 13.54 ไม่ธรรมดา ถือว่ายอดเยี่ยมครับสำหรับกลุ่มแบงค์นะครับ Dividend Growth 8 ปีติดที่เขาเพิ่มปันผลขึ้นมาติดต่อกันนะครับ ทีนี้เราไปเปรียบเทียบกันครับ 4 แบงค์ที่ว่าแบงค์ไหนจะควรลงทุนมากที่สุดไปดูกันเลยเรียงตาม Market Cap เลยนะครับ อันดับ 1 คือ JP Morgan Bank of America ของปู่นะครับ Wells Fargo และ Citigroup เปรียบเทียบเป็นกราฟเลยครับ ให้เห็นภาพของกำไรและขาดทุนนะฮะ รวมถึงผลงานที่จะให้ผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ 1 ปีที่ผ่านมานะครับ JP Morgan ถือว่าแทงได้ดีที่สุดเลยครับ ในวิกฤตการเงินรอบนี้นะฮะ ใน 1 ปีหลังสุด ลบไปแค่ 15 เท่านั้นเองนะครับ และคู่แข่งส่วนมากนั้นเป็นตัวเลขที่ 20% ขึ้นไปทั้งนั้นครับ โดยที่หุ้นของปู่นั้นลบหนักที่สุดนะครับ มาดูในส่วนของ 5 ปีบ้างครับ 5 ปีนั้น JP Morgan ก็ยังเป็นตัวที่ทำที่ดีที่สุดนะครับ บวกขึ้นไปถึง 26.57% นะครับ แต่ถ้า 10 ปีนั้นจะแพ้ในส่วนของปู่นะฮะ ก็คือ Bank of America ทำได้ดีที่สุดนะครับ เฉียดกันไม่เยอะมากนะครับ 207 กับ 216 นะฮะ ส่วนอีก 3 ตัวนะครับ ไม่ต้องคาดหวังเลยครับ โอ้โห แทบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ เท่ากับว่าตอนนี้ JP Morgan กับ Bank of America นะครับ ใน 10 ปีหลังสุดเขาก็ขับเคี่ยวมาได้กันอย่างดีนะฮะมาดูในส่วนของเรตติ้งนะครับ โอ้โห มีตัวแดงทุกตัวนะครับ ในส่วนของกลุ่มแบงค์นะฮะ ก็สลับแดงกันไปนะครับ แต่ที่ตัดไปเลยนะฮะ ผมขออนุญาตตัด C เพราะว่าขึ้น F 2 ตัวนี้ไม่ไหวนะครับ ในส่วนของ JP Morgan นั้น โอ้โห มี F ทางด้าน growth นะครับ ก็คือการเติบโตนะฮะ อาจจะเติบโตช้าไปหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับมูลค่า Market Cap ของ Bank of America นะครับ ก็เกือบจะ F เหมือนกันครับ หุ้นยังดูแพงอยู่นะครับ และการเติบโตยังเป็นดีนะฮะ ก็ไม่ได้แตกต่างกับ JP Morgan สักเท่าไหร่ ส่วน Wells Fargo นะครับไป F ตรงที่การทำรายได้กำไรต่อหุ้นแล้ว สรุปคือมีดีมีร้ายครับ เราก็ต้องมาวัดกันว่าเราสมควรที่จะเก็บแบงก์ตัวไหนมากที่สุด ตรงนี้ยังพอตัดสินไม่ได้มากนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องปันผลนะครับ มันจะช่วยให้เราตัดสินใจกันง่ายขึ้นแล้วครับ ก่อนที่จะไปดูปันผลนะครับ ผมขอสรุปในส่วนของการพบปันผลนะฮะ JP Morgan 10 ปีนี่คือชนะ Bank of America นะครับ ให้ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเกือบ 300%เลยนะครับ วางเงินไว้เฉยๆนะฮะ JP Morgan ให้กำไรเพื่อนๆ 300%ครับ ตามมาด้วยหุ้นของปู่นะครับ 448 นะฮะ ส่วนอีก 2 ตัวเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องเน้นนะฮะ ตัดออกไปเลยครับ Wells Fargo กับ Citigroup นะครับ มาดูปันผลกันนะครับ ปันผล average yield นะครับ Wells Fargo จะดีที่สุดเลยนะครับ ส่วนที่แย่ที่สุดนั่นก็คือ Bank of America นะครับ แต่เอาจริงๆนะฮะ พวก average yield นี่ผมไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับ ผมจะดูที่ payout ratio กับการเติบโต 5 ปีนะฮะ แล้วก็การจ่ายปันผลเติบโตติดต่อกันมากกว่านะครับ ผมให้สำคัญกับ 3 ตัวนี้นะฮะมากกว่า Payout ratio ครับ JP Morgan นั้นสูงสุดเลยนะครับ ส่วนที่ต่ำสุดนั้นก็คือ Wells Fargo แต่เพื่อนๆครับ 33%ยังรับได้อยู่นะครับ ถ้าเกิน 50%นี่โอ้โหไม่ไหวแล้วฮะ เริ่มจะมีเสียวแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิน 60%นั้นฮะ แนะนำให้น่าจะมองหาหุ้นใหม่นะครับ นั่นถือว่าเสี่ยงมากๆ Dividend Growth Rate ของ 5 ปี Bank of America จะทำได้ดีที่สุดรองลงมาก็เป็น JP Morgan นะครับ ในส่วนของปันผลเติบโตนะครับ ก็เป็น Bank of America ที่ทำได้ดีที่สุดรองลงมาคือเป็น JP Morgan ที่เติบโต 8 ปีติดอย่างที่รีวิวกันมา ปิดท้ายด้วย dividend grade ครับผม ก็สูสีกันครับ อย่างที่ว่าแต่ Bank of America นั้นจะติดตัวแดงมาอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ก็ตรง dividend yield นะฮะ JP Morgan ก็เป็น A บวกอยู่ตัวเดียวนะครับ หุ้นตัวอื่นไม่มี A บวกเลย ก็ให้ฟันธงนะครับ จากผลงานแบบทบปันผลแล้วก็การจ่ายปันผลเกรดที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็น valuation grades หรือ dividend grades ก็ต้องยกให้ JP Morgan แล้วครับที่ผมเลือกเพราะว่าเหนือกว่าคู่แข่งนะครับ และสัญญาณ long term ต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ยังมีการพัฒนาอยู่นะครับ ยังเดินไปตามทิศทางอยู่นะฮะ และถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวสารอเมริกานะครับ จะเห็นว่า CEO ของ JP Morgan นะครับ ขยันออกสื่อเหลือเกินนะครับ ก็เป็นในส่วนของทิศทางที่ดีฮะถือว่าเป็นการทำการตลาดที่ดีมากๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอเมริกาต่อไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ